ช่วงนี้เราจะมาคุยกับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยครับคุณสมคิดเชื้อคงซึ่งมีท่าทีกับเรื่องนี้ว่าเข้าทางคุณวรชัยเหมะมาตลอดนะครับวันนี้เปลี่ยนไปหรือไม่ฟังเสียงท่านดูครับสวัสดีครับท่านสมคิดครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับดูเสียงเหนื่อยๆหน่อยนะครับท่านครับ
<chuckles>
<laughs> ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อย
ครับท่านสสครับตอนนี้ท่าทีของพรรคเพื่อไทยและก็ตัวท่านเองตอนนี้ คิดอย่างไรต่อพรบ
กับพรบนิรโทษกรรม
นิรโทษกรรมแบบเหมาเข่งเหมายกเข่งนี่ครับผม
อย่างนี้นะท่านสุชัยครับ
ครับกับคุณนพพรครับครับ
พรบฉบับนี้ผม3คนจับกันมาแต่ต้น
ครับ
แล้วก็เราตั้งใจว่าพรบฉบับนี้ทำให้พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มทุกสีเสื้อ ทีนี้มันบังเอิญอย่างไงก็ไม่ทราบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย กรรมาธิการเสียงข้างมากโดยท่านประยุทธ์สิริพานิชซึ่งในโควต้าพรรคเพื่อไทย
ครับ
ได้ไปเสนอแก้ไขมาตรา
ครับ
3ก็คือให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากผลพวงการปฏิวัติ 19 กันยา 2549 ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีนายกทักษิณด้วย
ครับ
ครับ
แล้วก็มาต่อเนื่องกับ พฤษภา 53 ซึ่ง
ครับ
1-2 ในนั้นก็มีคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพ
ครับ
ด้วย
นะด้วย
ฮะ
ครับ
ทีนี้เหตุผลที่ผมดูข้างนอกก็คือแปลว่าร่างที่พวกผมทำกันไปนั้นน่ะในมาตรา 3 มันไปขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 30 คือทุกคนต้องเสมอภาคทางกฎหมาย
อ๋อครับ
บังเอิญว่า2นั่นน่ะเราเขียนเราก็เขียนโดยนักกฎหมายเหมือนกันว่ายกเว้นแกนนำและผู้สั่งการ
อืม
ตรงนี้ไปขัดก็เลยกรรมาธิการก็เลยไปประชุมปรึกษาหรือว่าแก้ใหม่
อื
อืม
เองไม่ได้อยู่ในกรรมาธิการวิสามัญก่อนที่จะมีเรื่องนี้ก็แว่วๆใส่หูอยู่
ม อาครับ
อืม
แล้วผมก็ปรึกษากับคุณวรชัยว่าถึงอย่างไรเราได้พูดแต่ต้นเราทำเรื่องนี้อยู่เพราะนั้นต้องเอาเหตุผลมาให้ชัดแล้วคุณวรชัยก็ได้แปรยติให้กลับมาร่างเดิมแต่เป็นเสียงข้างน้อย
อืม
อ๋อ
แต่เป็นตอนนี้มันเรื่องยังไม่จบเพียงแต่ว่าข่าวออกไปนั้นว่าเจ๊แดงสั่งลุย
ครับ
ไม่มีหรอกครับเพียงแต่ว่า ผมเมื่อวานนี้เลยแถลงข่าวว่าผมยังยืนยันจุดเดิมว่าถ้าจะแก้ไขต้องเอาเหตุผลมาให้ชัด
อืม
แต่สิ่งที่ผมรับไม่ได้เลยที่จะให้คุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพได้ประโยชน์เพราะมันคนละเรื่อง
ครับ
อืม
เรื่องหนึ่งผู้ที่ได้ผลพวงจากรับผลพวงจากปี 49 เดี๋ยวพูดไปจะหาว่าผมเข้าข้างท่านทักษิณ
อืม
คือปี 49 ใครที่โดนคดีแบบนี้ซึ่งให้เขากลับไปตั้งสถานะเดิมเพราะใช้อำนาจในการรัฐประหารนั้นมาตั้ง
ครับ
แต่กรณีของคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพไม่ได้เกี่ยวกันเลยมันเกิดปี 53 ซึ่งเขาเป็นรัฐบาลแล้วเขาใช้อำนาจในการจัดการกับประชาชน
ครับ
ทีนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่งคุณสุชัยฝากนิดหนึ่งมีข่าวออกมาหลายสายว่าถ้ากรณีนี้ผ่านไปได้
ครับ
นายกทักษิณจะได้เงิน 46,000 ล้านพร้อมดอกเบี้ย
อา
ไม่จริงครับคนละเรื่องเลยเอาเรื่อง
ครับ
อืม
คนละเรื่องมารวมเป็น1 บวก 1 เป็น 2กฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่กฎหมายการเงิน
อืม
มาตรา 5ระบุชัดไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลยผมพยายามจะชี้แจงว่าถ้าจะ กรรมาธิการเสียงข้างมากจะทำต้องเอาเข้าที่ประชุมพรรคเพื่อไทย ยังไม่จบนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเสียงของพรรคก็ต้องฟังด้วย
ครับ
เพราะมันจะหลากหลายความคิดเห็น
ครับ
ครับ
ผมยังยืนยันคำเดิมว่าผมไม่ติดใจในการแก้ไขผู้ที่ได้รับผลพวงปี 49 แต่จะมารวมปี
ครับ
53 ด้วยซึ่งเป็นประชาชนเนี่ยถูกฆ่าตาย ตีว่า100 ศพเนี่ยบาดเจ็บ 2,000 เนี่ย
ครับ
ผมอยากหาคนรับผิดชอบ
ครับ
นะครับเพราะว่าคดีอาญาอย่างนี้เนี่ยถ้าเราปล่อยไปผมเห็นว่ามันฟังดูแล้วผมก็ยังทำใจไม่ได้นะ
ครับท่านสสครับเมื่อสักครู่นี้เราท่านสสครับเมื่อสักครู่นี้เราเปิดสายไปในชั่วโมงแรกประมาณ20นาทีนะครับผมเปิดสายไปว่าให้พี่น้องประชาชนโทรเข้ามาว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับพรบเหมายกเข่งนี้ครับโทรมาทั้งหมด32สายเห็นด้วย6สายไม่เห็นด้วย26สายครับผม
เรื่องอื่น ครับ
ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับยกเข่ง
เนี่ย
80 กว่าเปอร์เซ็นต์คือไม่เห็นด้วยครับผม
ถูกต้องผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าบอกว่ามันขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยนะ
ครับ
มันถ้าสมมุติว่าขัดรัฐธรรมนูญก็ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
อืม
แต่วันนี้เรื่องมันไม่จบเพราะมันต้องเข้าสภาวาระสองรับรองนะครับว่าสิ่งที่คุยกันไว้เนี่ยในวาระสองมันจะต้องยำใหญ่กัน
อืม ครับ
ครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงครับท่านสสครับในแง่ของกฎหมายที่ยกร่างไปนะที่ผ่านวาระหนึ่งนั้นคือกรรมาธิการมีสิทธิ์จะแก้ไขได้หรือไม่ครับตรงนี้ครับผม
แก้ไขได้ครับแต่มันอยู่ในหลักการเดิม
ต้องอยู่ในหลักการเดิมใช่ไหมครับผม
ใช่
เพราะว่าท่านวิชามหาคุณบอกว่าในส่วนของการแก้ไขนั้นคือจะต้องคือมาตรา3นะฮะแต่ต้องเป็นไปตามจะต้องเป็นไปตามหลักนิติธรรมไม่ใช่ว่าออกกฎหมายตามอำเภอใจและต้องไม่ไปก้าวก่ายอำนาจของ3ฝ่ายด้วยเหมือนกันครับ
ก็นี่ไงผมถึงบอกว่าต้องเพราะหลายคนหลายความคิดต้องเอาเข้าที่ประชุมสภาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
พรุ่งนี้เขาจะมีการประชุมกรรมาธิการวิสามัญเพื่อ ให้ผู้ที่แปลยติเข้าไปชี้แจง ผู้แปลยตินี้ไม่ใช่มีเฉพาะท่านประยุทธ์สิริพานิชนะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็แปลยติ
ครับ
อืม
แล้วแปลยติเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ยกโทษให้เฉพาะ นะครับเฉพาะลหุโทษเสื้อแดงเสื้อเหลืองคุณอภิสิทธิ์เขาไม่ให้ทั้งนั้นยึดสนามบินอะไรต่างๆเขาก็ไม่ให้
อืม
เขาไม่เลยนะ
ครับ
แก้วสรรพอให้บ้างอาจารย์แก้วสรรอติโพธิเนี่ยพอให้ออกมาบ้าง แปลยติอยู่หลายคนเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเรื่องแปลยตินี้มันยังไม่จบนะครับมันต้องเอาเข้าไปคุยกันใหม่ก่อนอีกทีหนึ่ง
โทษนะการที่
ไม่กล้าพูดไปล่วงหน้าว่ามันจะเป็นยังไงอยากให้พูดสรุปจบ
อืม อืม
โทษนะเรื่องนี้ท่านประยุทธ์ดำเนินการโดยพลการหรือว่าผ่านที่ประชุมของพรรคมาก่อนครับผม
ไม่ครับไม่มีการประชุมพรรคเลยครับ
หรือว่านายใหญ่สั่งการไหมครับ
ไม่ทราบครับเรื่องนี้รู้แต่ว่าเขาคุยกันในกลุ่มของเขาเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าไหนๆมันขัดรัฐธรรมนูญแล้วทำไมไม่ดำเนินการทั้งหมด
ถ้าพรรคเพื่อไทยมีมติว่าสนับสนุนเนี่ยท่านสมคิดทำไงฮะท่านวรชัยทำไงฮะ
มัน ยังตอบคำถามนี้ไม่ได้เลยยังไม่ได้คุยกัน
อืม
ตอนนี้ท่าทีของสสเป็นอย่างไรตอนนี้ครับ
ต้อง ไหนครับ
ท่าทีของสสพรรคเพื่อไทยในพรรคเพื่อไทยตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้ครับ
ในพรรคเพื่อไทย
ยังเงียบอยู่ครับยังเงียบบางท่านก็โทรมาคุยกับผมว่าไม่เห็นด้วยบางท่านก็บอกเห็นด้วย หลายเหมือนกันฮะหลากหลาย
อืม ครับผม
อืม
ก็เยอะอยู่แต่ว่าบางคนก็บอกว่าอยากให้ผมถอยแล้วก็บอกว่าเพื่อความประนีประนอมอยากให้ทุกอย่างจบ ผมก็บอกว่าจบไม่มีปัญหาผมไม่ใช่ผู้มีอำนาจบารมีอะไรทั้งนั้นแต่ว่าเราได้รับปากพี่น้องประชาชนว่าเราจะไม่ให้พี่น้องประชาชนก่อน
อืม ครับ
ส่วนผู้อื่นจะได้รับอานิสงส์นั้นควรจะออกเป็นกฎหมายต่อไป ค่อยๆคุยกันไปทุกอย่างค่อยๆคุยไปแล้วมันจะดีเองบรรยากาศมันจะดีเอง
ครับ
ครับ
แยกทำแล้วมันจะยุ่งยากแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องมีการประชุมพรรควันอังคารและรับรองว่าทุกคนจะได้แสดงความคิดเห็นพรรคเพื่อไทยก็ต้องมีความคิดเห็นอีกหลากหลายฮะเยอะแยะมาก
ครับ เห็นแหล่งข่าวจากหนังสือพิมพ์มติชนและก็ทีมการเมืองของไทยรัฐวิเคราะห์บอกว่าแกนนำของพรรคบอกว่าอาจจะถอยกลับไปใช้ฉบับของคุณวรชัยแทน
ยังไม่ทราบครับพรุ่งนี้อีก2 วันก่อน
ครับผมครับ
ก็คือ
เพราะว่าต้องไปชี้แจงในขั้นกรรมาธิการก่อนนะครับ
ครับผม
วัน
เพราะผม
อังคารนี่จะชัดเจนใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ไม่ใช่วันศุกร์จะชัดเจน
วันศุกร์นี้นะครับ
วันท่าทีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องให้สิทธิ์ของคนแปรยติก่อน
ครับ
พรุ่งนี้ประชุม
และอย่างไรเราเอาเข้าพรรคพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ครับพฤหัสกับศุกร์ครับ
ครับผม
ครับแล้วถ้าหากว่ายัง
คุณสุชัยผมโชคดีอย่างผมไม่ได้เข้าไปนั่งในเป็นกรรมาธิการวิสามัญ
ครับ ครับ
นั่นเราตอบคำถามได้ง่ายเพราะเราไม่
อืม
ฮะ
ได้ทำ
ครับ
เป็นเรื่องของกรรมาธิการแล้วเราโยนเข้าสภา
แล้วถ้าคิด
ในฐานะที่คนทำมาแต่ต้นก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ครับสมมุติว่าเกิด เห็นด้วยกับการยกเข่งเนี่ยท่านสมคิดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงไหมครับ
บรรยากาศอย่างนี้นะในความคิดผมเนี่ย ผมว่าวันนี้เนี่ยถ้ามีความรุนแรงเกิดขึ้นต่างๆเนี่ยผมว่ายังไม่มีหรอก
อืม
เพราะว่าคุณอภิสิทธิ์เขาได้ประโยชน์ด้วยเขาด่าด้วย
อืม
นะครับคุณสังเกตนะเขาได้ประโยชน์สมมุติว่าจะเอาทั้งหมดอ่ะ
ครับ
คุณสุเทพได้ประโยชน์แล้วเขาก็ระดมพลด่าด้วย เขาได้ฟรีๆแล้วด่าเราด้วยผมถามว่าทำทำไม
อืม
ครับ
ได้ฟรีแล้วด่าผมด้วยครับ
อืม
ไม่เห็นว่ามันไม่ดีเลยเขาได้ประโยชน์แต่เขาไม่มองประโยชน์ว่าที่เขาได้เลย
ครับทั้งได้ทั้งด่า
ทั้งได้ทั้งด่า
มีบางคนวิเคราะห์บอกว่าการที่ทำอย่างนี้แสดงว่าทางพรรคเพื่อไทยต้องการโยนหินถามทางว่าถ้าเผื่อเอาประเด็นที่แรงที่สุดโยนไปในอากาศแล้วดูซิว่าฝ่ายตรงข้ามที่มีการต่อต้านนี้จะออกมามีแรงกี่มากนะเป็นการเช็คกำลังของฝ่ายตรงข้ามนี่คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับ
บอกว่าผมเสียเปรียบอ่ะ ไม่เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าผมว่ามันง่ายไปหน่อย
อืม อืมครับผมครับ
ท่านสม
ใครเขาก็คิดได้ท่านยังคิดได้เลย
<laughs> ท่านสมคิดคุยกับนายใหญ่บ้างไหมครับว่ามีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ปัจจุบัน
อย่างไรครับจริงๆผมจะเดินทางไปพบนายวันที่27ไปทอดกฐิน
โอ้ครับ
เขานัดกันทอดกฐินที่อินเดียปกติเขาไปกันทุกปีแต่บังเอิญผมไม่เคยไปแล้วก็ชวนกันไป
อินเดีย
4-5 คนปรากฏว่า ก็ไม่ได้ก็ได้ยกเลิก
โอ
เพราะว่าติดภารกิจกันทุกคนก็ยกเลิกมีไปประมาณสัก20
้
กว่าคน
ครับผม
ถ้าท่านนั่นนายใหญ่ไม่ได้ท่านทักษิณไม่ได้ไปด้วย
โอ้
อืม
ครับครับ
ผมก็ติดงานด่วนก็เลยขอยกเลิกเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
ครับผมครับ
คุณสุชัยครับจริงๆเรื่องนี้นะครับรอนิดหน่อยแล้วก็ทางกลุ่มเราก็จะคุยกันในวันจันทร์หน้า
ครับ
ว่าเราจะดำเนินการท่าทียังไงแต่ผมวันนี้ทั้งคุณวรชัยทั้งหมอเชิดชัยในฐานะที่ทำ ผมก็บอกว่าในความเห็นผมมีเท่านี้ใครจะเป็นความเห็นอิสระส่วนตัวก็เชิญเราจะไม่ผูกมัดกัน
ครับ
อืม
เพราะถือว่าเราทุกคนเดินส่งถึงสภาแล้วถ้ากรรมาธิการจะไปทำอย่างไรเสีย ก็ขอให้ผมได้ใช้สิทธิ์ตรงนั้นอภิปรายในสภาด้วย
อืมอืม ครับอยากบอกอะไรกับแฟนๆเพื่อไทยที่ฟังรายการอยู่บ้างครับ
ขอบอกแฟนเพื่อไทยว่าพรรคเพื่อไทยยังดำเนินการทางการเมืองเพื่อประโยชน์ส่วนรวม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันไม่ได้ดังใจเท่านั้นเอง วันนี้พรรคร่วมรัฐบาลก็โทรมาหาผมว่าเขาไม่ได้ดังใจผมก็บอกว่าคนเป็นร้อยจะได้ดังใจยากคนหนึ่งต้องการอย่างหนึ่งคนหนึ่งไม่ต้องการอย่างหนึ่ง
อืมอืม
แต่ผมอยากให้ทุกพรรค วันนี้ผมยังพูดเลยนะครับมาให้สัมภาษณ์ไปหลายสายก็บอกว่าถอยคนละกลุ่มคนละก้าวได้ไหมแล้วมาคุยกันใหม่
อืม
โอกาสที่พรบนี้จะคว่ำมีไหมฮะไม่ผ่านสภา
ถ้าปล่อยไม่คุยกันไม่รู้เรื่องผมว่าโอกาสคว่ำมันมี
ถ้าเผื่อคว่ำหมายว่าพี่น้องเสื้อแดงก็คือไม่ได้มีการ
ผิดหวัง
ผิดหวังด้วย
ผมอยากให้พี่น้องมันทั้งเสื้อเหลืองด้วย
อืม
ทั้งเสื้อเหลืองที่โดนคดีผมไม่อยากให้พี่น้องเขาผิดหวังเรื่องแบบ
ครับผม
ลืมว่าคนติดคุก1 นาทีมันเหมือน1 ปีนะครับ
ตัวท่านเองเป็นคนที่เสนอเรื่องจะเสียใจไหมถ้าเผื่อมันคว่ำจริงๆนี่ฮะ
<chuckles>
ยอมรับว่าทำใจยาก
อื
ครับผมขอบคุณท่านสสมากครับผม
ม ขอบพระคุณมากครับท่านสมคิดครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับสมคิดเชื้อคงครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุบลราชธานียังคงยืนยันแข็งขันเพราะเป็นคนที่ <coughs> นำฉบับวรชัยเหมะนี้ขึ้นมา
ครับ
ทำกัน3คนคือมีท่านสมคิดท่าน
เชิดชัย
เชิดชัยแล้วก็
ท่านวรชัย
ท่านวรชัยครับ
ครับ